สวัสดีครับผมเซลเอกนะครับ NKT นะครับวันนี้เรามาอยู่ที่บริษัทนะครับวันนี้นะครับเรามีรถที่จะส่ง150 cc จำนวน3คันครับเดี๋ยวตามไปดูครับ ตอนนี้เราก็มาอยู่กับรถที่เราจะส่ง3คันนะครับตอนเป็น NKT 150 นะครับตัวนี้นะครับสีใหม่เป็นสีเทานะครับวันนี้ส่ง3คันก็มีเทา1นะครับ น้ำเงิน1นะครับแล้วก็แดง1เดี๋ยวเราจะไปส่งกันที่จังหวัดระยองนะครับอำเภอปลวกแดงนะครับผมเซลเอกนะครับฝากถึงลูกค้านะครับที่ กลัวเรื่องการโอนตังมัดจำนะไม่ต้องกลัวนะครับผมไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับตอนนี้ผมอยู่โรงงานนะครับ ผมมาเป็นเซลล์ที่นี่จริงนะครับไม่ต้องกลัวนะครับไม่ใช่มิจฉาชีพนะครับรถมีส่งทุกคันนะครับในโกดังเรามีให้เห็นแล้วนะครับถ้ามิจฉาชีพไม่มายืนปรากฏขายรถอย่างนี้แน่นอนนะครับมาฝากด้วยนะครับเซลล์เอกนะครับเบอร์นี้เบอร์ 0970125250 ครับเซลล์เอกครับ ตอนนี้รถคันที่1กำลังจะออกนะครับ เจอกันที่ชลบุรี รถคันที่1กำลังจะออกนะครับเดี๋ยวไปเจอกันที่ระยองนะครับปลวกแดงครับ1ครับน้ำเงิน2ครับ สีแดงสีแดง เดี๋ยวรออีกคันหนึ่ง มือใส่มือไปนู่นแล้ว แล้ว สามเท่า เลย เจอกันที่นู่นเลยครับ เจ้า เจอกันที่ระยองครับผม ตอนนี้ก็มาพร้อมกัน3คันนะครับรอ พนักงานนะครับมารับรถนะครับผม
พอแล้ว
ใกล้ถึงแล้วนะครับผม นี่เป็นเมืองอุตสาหกรรมระยองโหใหญ่มากเลยครับเนื้อที่น่าจะเป็นพันๆไร่เลยเนี่ย โคตรใหญ่เลย ถ้าใครตกงานที่ระยองนี่ก็ไม่รู้จะว่าไงแล้วโรงงานโคตรเยอะเลยผมมานี่น่าจะสองนิคมอันนี้รจนะ ระยองนี่ใกล้ถึงแล้ว กำลัง จะถึงที่จุดหมายเอารถลงแล้วครับนี่ขวามือนี่ครับคันนำผมโตต้า เชีย
ช่วยด้วย ช่วยด้วย
บริษัท สงตงซิงตงแก้ว 红色、灰色。 ตอนนี้ดีนะครับ มีพนักงานเยอะนะครับ ช่วยกัน ระวังมือนะระวังมือ ครับตอนนี้เราก็ส่งรถเรียบร้อยแล้วนะครับ NKT 150จำนวน 3 คันครับมีแดงน้ำเงินเทานะครับ เรามาส่งที่ ระยองนะครับอำเภอปลวกแดงนะครับ ก็ขอบคุณนะครับ บริษัทชิโนไทยนะครับ ที่ให้ความ ไว้ใจเซลเอกนะครับ ถ้าลูกค้าท่านไหนสนใจรถพวกนี้นะครับ3ล้อเครื่อง3ล้อไฟฟ้านะครับ โทรมาที่ 0970125250 นะครับเซลเอกเบอร์เดียวเท่านั้นนะครับผม ส่งเรียบร้อยแล้วนะครับ3คัน กลับแล้วกลับแล้วกลับอ่างทอง